สู้เข้าไปอาทิตย์ ลุงแกเป็นคนมีความหวังครับ พบลุงสู้ชีวิตมากครับ เยี่ยม พบลุงสู้ชีวิตมากครับ สู้เข้าไปครับลุง ลุงแกสู้ชีวิตมากครับ เอาลุง เอาละ ความหวังเริ่มมีแล้วลุง แกมีความหวังทุกเช้า เนี่ย โอ้โห ลุงแกมีความหวังครับเนี่ย บอกแล้วครับว่าลุงแกมีความหวัง นี่ แกแบ่งปันครับ ได้แล้วแบ่งปัน เหน็บไว้อีกครับ
อาวุธประจำกาย